กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิว skin Legend ใหม่ล่าสุดของปืน HVK-30 ก็เอาละเรามาดีกว่าผมว่า skin Legend ใหม่นี้ในเรื่องของ gameplay การใช้งานมันจะเป็นยังไงแล้วก็น่าใช้งานมากขนาดไหนเราก็มาดูกันเลย โดยสำหรับของวันที่แรงที่สุดนะผมก็จะเป็น skin Legend ใหม่ของปืน HVK-30 โทนของตัวปืนนี่ ติดเต็มยศเลยโอ้โหสีทองดำตัดกันแบบสวยวิงวับมากก็ถือว่าเป็นหนึ่ง scope ที่โมเดลออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลยนะน่าสนใจเลยนะ ทั้งฝั่งของตัวละครนะผมก็น่าสนใจไม่แพ้กันมาเป็นสไตล์แบบโอ้โหผู้พัน <laughs> แต่งเต็มยศเลยโอ้ ก็ถือว่าใครอยากได้ทีมที่เป็นแบบแนวทหารก็อันนี้ก็เป็นทหารเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็เป็นแบบทหารยุคเก่านิดนึง ก็ใครสนใจก็มาจัดกันได้ พวกของรางวัลเสริม skin อื่นๆนะผมก็จะเป็น skin มาตรฐานอย่างเช่น MX9 ที่ลายก็ใช้ได้อยู่ครับผม ดำแล้วก็สีทองตัดกันสวยๆ skin ของปืน MW11 รายละเอียดนี่ถือว่าค่อนข้างดีเลย รถนะผม A20 แฟตโดรน ตัวโดดร่มโหมด Battle Royale ของ Legend นะผมก็จะเป็นสเปรย์ที่มีภาพเคลื่อนไหวยิงปืน Calling Card ประจำเซตตัวละครตัวนี้ แล้วก็จบท้ายด้วย emote ท่าใหม่ เอาล่ะเรามาเปิดกันดีกว่าผมเหมือนเดิมใครมีคูปอง 1 CP ทองก็สามารถใช้คูปองเปิดได้ผมครั้งแรกมาโอ้โหเป็นรถครับผม BR A20 ครั้งที่2 50 CP เพิ่มมาอีกนิดนึงไอ้เป็นของ Legend นะผมถือว่าเริ่มมาดวงเริ่มมาแล้ว ครั้งที่3 100 CP ครับผมก็มาเป็นของ Legend อีกแล้วเฮ้ยหรือของ Legend ครบแล้วแปลว่าอย่างนี้ จะออกก่อนวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอันนี้อยู่ที่ดวงนะครั้งที่5ผม400เป็นท่า reload ก็เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าใครจะเปิดแนะนำครับผมประมาณ 4-6 รอบยังใช้ CP ไม่มากครับผมมีโอกาสลุ้นตัวละครมีโอกาสลุ้น skin ปืน Legend แต่รอบนี้ดูทรงแล้วน่าจะเกลือเหมือนเดิม <laughs> หรือเปล่าเอ๊ะไม่แน่ อาจจะมีออกก่อนโอ้โหเมื่อกี้แอบ cutscene ดีใจนึกว่า Legend แต่ว่าเป็น MX9 แทนนะ ก็รอบนี้ผมรอบที่9แล้วผมก็มาเป็นการันตีตัวละครนะ แล้วก็การกดครั้งสุดท้ายของครั้งที่10จะอยู่ที่ 3,500 CP ด้วยกันก็มากับ skin Legend ใหม่ของตัว HVK30 อีกหนึ่งปืนดีเลยใน patch ล่าสุดณตอนนี้นะ สรุปสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดวงเกลือเปิดกระดาน Legend ใหม่ HVK30 นะผมต้องใช้ CP ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 10,120 CP ด้วยกันนะผมแบบคร่าวๆนะสำหรับคนที่ดวงเกลือนะ ทั้งฝั่งของโมเดลตัวละครโมเดลนี่ถือว่าเก็บรายละเอียดดีครับผมของตกแต่งนี่คือแบบโอ้โหเต็มยศเลยเต็มตัวไม่มีที่ให้ลงอย่างอื่นแล้ว <laughs> กระสุนพกเพียบคาดเอวแบบเฟี้ยวๆแล้วที่สำคัญโทนสีดำๆอีกแล้วเอ๊ะเหมือนช่วงนี้เนี่ย ตัวเกมเขามักจะให้ตัวละครมาเป็นโทนแบบสีแบบมืดๆค่อนข้างเยอะนะแอบมาขายแน่นอนเลยทรงนี้ผมก็ใครชอบโทนดำๆตัวนี้ก็ถือว่าไม่น่าพลาดเหมือนกันนะ แล้วทั้งฝั่งของ skin Legend ใหม่ครับผมในหน้าต่างของตัว gameplay ลักษณะของตัวปืนนี่คือเป็นปืนที่แต่งแบบโอเคติดยศเต็มยศเลย ทองนี่เหลืองอารามเลยครับผมถือว่าสวยวิ่งวับวิ่งวับแล้วก็ที่สำคัญนะผมก็คือในเรื่องของ scope โอ้โห scope นี่เป็นแบบเป็นมงกุฎ โฟกัสครับผมในการช่วยเล็งก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยไม่มีอะไรบังสายตาเป็นอีกหนึ่ง skin ที่ดีมากของตัว HVK เลยนะถ้าเกิดว่าเทียบกับ Legend อื่นๆถือว่าดีเลยใช้งานได้ดี เอฟเฟกต์ในการฆ่าเมื่อฆ่าศัตรูได้ผมศัตรูเนี่ยจะโดนเหมือนกับตัวดาบปักที่เป็นดาบคู่ผมปักใส่ให้ศัตรูเนี่ยหายไปในทันทีนะ โดยสำหรับ gameplay การใช้งานของตัว skin ก็ถือว่า HVK30 เนี่ยเป็นหนึ่งปืนที่ skin ค่อนข้างที่จะออกมาเยอะพอสมควรเลยนะประมาณ4 skin เลยนะถ้าพี่ลิงจะไม่ผิดนะผม ตัวปืนเนี่ยก็ทุกครั้งที่มีการออก skin ขึ้นมาตัว skin ก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆผมอันนี้ก็ถือว่าเป็น skin ที่ดีกว่าในเวอร์ชันเก่าๆมากๆเลยผมบวกกับตัวปืน เป็นปืนที่ damage แรงนะของสาย AR ผมมี magazine ตัวใหญ่ไฮยิง3นัดตายในการยิงได้ในระยะกลางครับผมก็ยังเป็นปืนที่อยู่ใน meta หลักๆอยู่ดีสำหรับคนที่อยากจะหาหนึ่งในปืนสาย AR เล่นตัวนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ยังคงเล่นได้อยู่ใน patch ล่าสุดในตอนนี้ โดยสำหรับบทบาทนะผมก็จะโดนปรับมาเป็นพวกสาย cover ผมอาจจะไม่ใช่สายแบบเดินบูจ๋าขนาดนั้นแล้วนะเพราะว่าใน patch ใหม่ก็โดน nerf ไปเยอะแล้วก็โดนปรับสมดุลไปเยอะพอสมควรก็จะเหมาะมากกว่าสำหรับคนที่เป็นสายกึ่งๆแบบแคมป์ๆหน่อยๆหาจุดซุ่มยิงนิดนึงเพราะตัวปืนก็ยังถือว่าอยู่ในความแม่นยำที่ค่อนข้างสูงได้เวลายิงระยะไกลๆเนี่ยก็ยังพอค่อนข้างที่จะแม่นยำอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเจอระยะประชิดมากๆเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของการขึ้น scope ไม่ทันนะก็ต้องระวังนิดนึงนะและก็เข้าประมาณนี้สำหรับการรีวิว skin Legend ใหม่ล่าสุดของ HVK30 ก่อนจากกันไปเพื่อนๆคิดเห็นกันบ้างที่ผมเกี่ยวกับกระดาน Lucky Draw ตัวใหม่ ถูกใจกันหรือเปล่าหรืออยากจะให้มีการเพิ่มแนวไหนผมนี่ก็เป็นแนวกึ่งๆทหารแล้วนะแต่ว่าอาจจะเป็นแบบ ทหารที่มันเป็นยุคเก่านิดนึงอาจจะไม่ใช่ยุคใหม่ครับผม ก็เริ่มแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะแล้วสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้าชมผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ
Targets in sight. Target down. Targets in sight. Enemy contact. Changing mag, cover me. Targets in sight. Enemy down. Enemy contact.
Contact with enemy. Enemy down. Targets in sight. I got shot.
Predator missile awaiting orders.
Enemy contact.
Sentry gun ready to deploy.
Target down.
UAV online.
Reloading. Cover me. Enemy in sight.
Sentry gun deployed.
Targets in sight.
Friendly Predator missile inbound. Objective almost complete. Keep it up. Friendly hunter-killer drone deployed. Predator missile on standby.
Enemy contact.
Sentry gun ready for deployment. Friendly stealth chopper inbound.
Enemy in sight. Target down. Reloading. Cover me. Enemy in sight. Enemy contact.